โดยทั่วไป ถ้าท่านละโลกไปแล้ว ท่านอยู่ในภาวะที่รับได้ ไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไร ท่านก็มีสิทธิ์จะรับได้ แต่ว่าถ้าท่านก่อบาปอะไรมาหนักหนาสาหัส ตัวเองบอกว่าฉันนับถือพุทธ แต่ก็ชอบทำบาป ทำบุญให้ไปเท่าไหร่ มันก็ยากนะที่จะได้รับ ส่วนเขาบอกเขานับถืออิสลาม ผู้ที่นับถืออิสลาม เขาก็ไม่ได้เกะกะเกเรอะไร คุณความดีอย่างอื่นเขาก็มีสิทธิ์ทำอยู่ ที่เขาไปสวรรค์มีไหม ก็มี เพราะฉะนั้นอยู่ในสภาพที่รับได้เขาก็รับได้ จึงไม่ได้อยู่ว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์หรือเป็นอิสลาม นั่นอยู่ที่ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ ปฏิบัติตัวอย่างไรความชั่วความดีอยู่ที่การปฏิบัติตัวของผู้นั้น ใครปฏิบัติตามหลักธรรมที่ศาสดานั้นศาสดานี้ท่านนั้นท่านนี้ให้เอาไว้ ลึกซึ้งเพียงไหนต่างหาก แม้แต่ท่านที่บอกว่าตัวเองนับถือพุทธศาสนา นับถือเชื่อถือจริงหรือเปล่า ศึกษาจริงหรือเปล่านับได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีหลักการในเรื่องบุญกุศลอย่างนั้นอย่างนี้ได้หรือเปล่า วันนี้เรารู้จักบุญในพุทธศาสนา ตั้งใจทำบุญให้เต็มที่ แล้วก็อุทิศ ส่วนกุศลไปให้กับคุณพ่อ ถึงแม้ท่านนับถือศาสนาใดๆก็ตาม ถ้าใจท่านใสพออยู่ในระดับที่จะรับบุญได้ ท่านก็ได้รับ อย่าเอาแต่เพียงว่านับถือศาสนานั้นเดี๋ยวตกนรก นับถือศาสนานี้แล้วขึ้นสวรรค์ นับถืออะไรก็ช่าง ได้ปฏิบัติจนกระทั่งใจ ใสขนาดไหน จะได้บุญขนาดนั้น แล้วถ้าจะช่วยกันได้มันก็มีวิธี ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะช่วยนะ ปฏิบัติธรรมได้ขนาดไหน คุณพ่อนับถือศาสนาอะไรเดี๋ยวช่วยกันได้เยอะเลย ถ้าพ่อใจใสอยู่แล้ว เพิ่มบุญให้ท่าน เดี๋ยวก็เป็นเทวดารูปหล่อยิ่งขึ้นไปอีก มีอานุภาพยิ่งขึ้นไปอีก แต่ว่าเออถ้าจับพลัดจับผลูไปเป็นอะไรเสีย ได้บุญจากลูกครั้งนี้ ก็ไปดีขึ้นอีกเยอะ มองอย่างนี้นะลูกนะ ไม่ดูถูกดูแคลนศาสนาใด และนับถือศาสนาพุทธ นับถือด้วยหลักการและเหตุผล ต้องชัดอย่างนี้นะลูกนะ